กลับไปหาด็อกเตอร์เหรอ โอ้โห นี่ไปได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร อ๋อ เป็นอันเดิม ไป เปิด ชี้ต้องวนกลับทางเดิมนี่มันยากนะ
Don't come any closer. No! No!
เฮ้ย เสียงไอ้ด็อกเตอร์นี่ เอ้า ตายห่าแน่เลย
Doc? Dr. Atherton, what's wrong? Answer me!
ด็อกเตอร์แอเทอร์ตัน
Fuck, fuck, fuck!
ชิบหายแล้วมึง เป็นเรื่องละ เกิดเรื่องแน่นอนครับ มันรีบไป น่าจะมีเหลืองไปไล่ด็อกเตอร์เนี่ย แม่งไม่รอดแน่นอนฮะ <laughs> ไป ตรงนี้หรือเปล่า ประตูนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ว่าเราเคยมาแล้ว ไป เอามาจากไหน เว้น อย่าพ่นน้ำพ่นน้ำ มา วิ่งเร็ววิ่ง ลบ เร็ว มันจะพ่นน้ำแล้วเรียบร้อย เชี่ย มาจากไหน ใช้กระสุนไปแล้วต้องโบะคืนฮะ ไม่ได้แล้ววะ กระสุนไม่มีแล้วเอาปืนสั้นมาก่อนแก้ขัด จะมีไหมวะ แถวนี้ผมว่าไม่น่ามีฮะ ไฟ ตรงนี้มันเป็นทางที่ยังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับทางเดิม ไปกันต่อ โอ้โหแม่งเมื่อกี้มาจากไหนวะ ตรงนี้ไม่ได้ วุ่นวายมาก อาจจะเวียนหัวเพราะว่าผมขยับเมาส์เร็วนิดนึง ตามสไตล์ครับคนใช้เมาส์เล่นจะไวแบบนี้แหละ ห้องเมื่อกี้อ๋อนี่ไง นี่ประตูที่เรามา เปิด นี่ไง ตรงนี้คือที่เรามาเลยนะฮะ ตรงนี้คือแบบว่า เข้ามานี่คือหลอนมากอะ เชี่ย ไหม้หมดเลย ไปฮะ เอ้าทำไมมันวิ่งเอียงๆวะ อ๋อเหยียบกระเบื้องปะโธ่ สมจริงเกินไปแล้วไป วิ่ง เกิดเรื่องแล้วเร็ว <laughs> ตายอย่างไอ้ด็อกเตอร์นี่ไงประตูมันเปิด ไหนวะ คนไหนแล้วครับไอ้ด็อกเตอร์ โอ้โหแม่งรอยเลือด บานเลย มี save ด้วยนะ ฟู เดี๋ยวก่อนนะ เกมแนวนี้บอกเลยว่า แม่งมีปัญหากับของตลอด ไม่ได้เฮ้ยนี่ไงอันนี้ combo ได้ โอเคแล้วหยิบ ไหนวะ นี่ ได้มาแล้ว Escape The Hospital ออกจากโรงพยาบาล ทีนี้ด่วน ได้ ทางออก เฮ้ยมีอะไรด้วยตรงนี้หยิบ โอเค นี่ไงไอ้ด็อกเตอร์นี่ไง คนนี้แน่เลย โดนแดกไปแล้ว ประตูนี้เปิด งั้นออกจากโรงพยาบาลต้องไปทางนี้ดิ ใช่ไหม น่าจะมีเรื่อง กว่าจะผ่านได้ครับอีวังวนตรงเนี้ยนานมาก มาจ้ะ ตรงนี้แหละไป ทางออกอยู่ตรงนี้ เครื่องอัลตราซาวด์นี่แบบเหมือนของจริงชิบหาย ทำเหมือนจริงมาก ให้ประเภทเพลงอย่างนี้แหละ ประเภทอย่างนี้แหละ เลิกเถอะขอร้อง อันนี้คือถ้าเป็นทางขึ้นนะ โอเค เหมือนเราต้องมาข้างบนนะครับ นี่ไง ออกจากโรงพยาบาลคือทางไหนวะ นี่ไม่ใช่แน่ๆนี่ไม่น่าใช่ ขอแวะนิดนึงจำห้องไม่ได้วะ ทางนี้ครับ ตรงนู้นแน่เลยนี่อะไรวะขอมาดูก่อน อ๋อนี่ข้างหน้าไง เอ้ยนี่ไงทางออกโธ่ อ้าวไม่ใช่ออกฝั่งนู้นว่ะ แม่งมาผิดทางแล้ว อ่ะมีของให้เก็บด้วยอะไรวะ เต็ม ปะโทแป๊บนึง ไม่ได้แป๊บนึงนะ เฮ้ยได้กุญแจอะไรมาด้วยนะ โห คอมโบไม่ได้เลยตอนนี้ ชีวิต นั่นไงว่าแล้วเชียวเต็มปิบ มีแต่กระสุนปืนสั้น ปะโถเอ้ย ต้องทิ้งสักอันหนึ่งมั้งเนี่ย ยอมทิ้งเคเบิลไปแล้วกัน drop ไป แล้วเดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่มา เก็บกระสุนมา ไปดีกว่า ทางนี้ ตรงนี้แหละตรงไป อันนี้น่าจะเป็นทางออกที่เรามาตอนแรกนะฮะใช่ เปิด นี่ไง วิ่ง เสียเหงื่อนิดนึง ไป ข้างนอก จะเจอไหมตัวร้าย วิ่งไปแล้วกัน แม่ง นี่เราออกมานอกโรงพยาบาลแล้วนะ ไปที่ไหนล่ะ ที่เดิมเลยเนี่ย น่าจะไปต่อไม่ได้ละศพเพียบเลย เดินเหยียบศพไม่ได้อันนี้สมจริงว่ะ แต่อย่างอื่นนี่ต้องพัฒนา แต่ว่าภาพก็โอเคนะสวย เพราะว่ามันใช้ Unreal Engine ไง ข้างนอก ให้ตูไปที่ไหนล่ะครับ บอก Escape เราก็ Escape ยาวเลยเนี่ยตอนเนี้ย Escape ทางไหน ถ้าตรงเข้าไปเนี่ยคืออะไร ตรงเข้าไปเลย อยากรู้อยากรู้ ไม่ได้ชิบหายละ เรามาผิดทางปะวะ แป๊บหนึ่ง นี่อยู่ชั้น2แล้วเนี่ย โอเคเราต้องไปที่ไหนเนี่ย ออกจากโรงพยาบาล ต้องไปชั้นใต้ดินเว้ย ชั้นใต้ดินน่าจะเป็นชั้นต้องลงลิฟต์ไป ลงลิฟต์ไปใช่ไหมลานจอดรถข้างล่าง ตรงนี้ไม่ใช่ละผิดทางว่ะ กลับ วิ่ง เชี่ย คือไม่ได้ฟังมันว่ามันชั้นใต้ดินนะ ไป ตัวละครมันวิ่งแล้วหอบ สมจริงเชี่ยหายนะฮะ ผิดละ ต้องลงล่างไปชั้นใต้ดิน น่าต้องลงลิฟต์ไปข้างล่างนะครับ อะไรหล่นอยู่ เก็บฟูเก็บไม่ได้ ช่างมันเต็มแล้วตอนนี้ ดนตรีมาอย่างนี้เล็งปืนรอเลย <laughs> แม่งน่ากลัวชิบหาย น่าต้องเลี้ยว ขึ้นบันไดเอ้ยลงบันได ยิ่งลงยิ่งถูกทางอ่ะเพราะว่าเราต้องไปชั้นใต้ดินนะครับ ตรงไหนวะ นี่หรือเปล่า แถวนี้แหละ ทะลุช่องนี้ไป รีบไปด่วน ด่วนเลย ไอ้ห้องนี้มันเข้าไม่ได้จริงเลยอยากรู้ว่ามีอะไร ไป คือต้องลงลิฟต์ไปใช่ไหม ห้องน้ำ อันนี้คือลิฟต์ คือไม่อยากอยู่ในโรงพยาบาลนี้แล้วอะ ลิฟต์แม่งก็ขึ้นได้2ชั้นดีมาก ไป น่าต้องไปข้างล่างครับ รอเลย ดมยาดมรอเลยครับตอนนี้ น่าจะคึกคืนข้างล่างอ่ะบอกเลย แถวนี้ อันนี้เปล่าวะที่ชั้นใต้ดินอ่ะ น่าใช่ตรงนี้นะผมว่า นี่ใต้สุดแล้วนะใต้กว่านี้ก็ไม่มีนะ ผมว่าตรงนี้มันต้องเอาไฟมาติดให้ครบป่ะวะ หรือไม่ใช่ อ๋อประตู ผมรู้แล้ว เรามีกุญแจอยู่อันนึงแล้วมีประตูอยู่อันนึงที่เราเข้าไปไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้น น่าจะใช่ นึกออกแล้ว โหมันแวบเข้ามาในหัวพอดีเลย นี่ลืมไปแล้วเนี่ย ว่ามีประตูนี้อยู่ ลืมจริงเอ้า โอ้โห หายไป แบบนี้หลอนเลยครับ มีไหม ไม่มีอ่ะไป ประตูข้างหน้าไง ข้องใจว่านี้มันพังได้ไงวะ วิ่งเอาเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้าเป็นภาพที่เราเห็นตอนที่ แฟนแซมมาโดนฆ่านะครับ ได้กุญแจมาแล้ว และปิดลิฟต์ เป็นลิฟต์นี่เอง ก็ว่าอยู่ ทำไมออกจากโรงพยาบาลมันต้องออกใต้ดินด้วยวะ ไม่เข้าใจ ประตูสองฝั่งวะ ตรงไหนเปิดตรงนี้เปิด นี่มันโรงพยาบาลอะไรวะเนี่ย มีไหม ไม่มี เอ้า โผล่มาเฉย หยิบ มีปะวะ กระสุนต้องพร้อมนะ แป๊บนึง นี่ไง ลูกซองต้องพร้อมมาเลย ตรงนี้มีประตูเข้าไปได้ อ้าวคุณหมอกำลังผ่าตัดอยู่ อย่างนี้ อ้าวล่วงชิบหาย เฮ้ยเสียงวิทยุใครวะที่รัก
Who is this?
นี่ใครอะ แซม นี่ฉันเอง แซมเอ้าชิบหายแล้ว ได้โปรดช่วยด้วย ฉันกลัวเหลือเกิน ชิบหายแล้วแซม โอ้ชิบหายแล้ว ถ้าเป็นผม
No.
ปา ทิ้งเลยอะ
This can't be happening. Not again.
นี่มันไม่ใช่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องจริงที่ผมปาทิ้งเลยนะ วิทยุอะ แม่งหลอนชิบหาย เอาอย่างนี้เลยนะ มาอีกแล้วหนึ่งตัว ใช่ ชอบจริงๆเลยฮะ ล่วง ฟาดให้ฟาดให้ ฟาดให้มันตายจริงปะวะ ไม่น่าจะตาย confirm โอเค ตรงนี้แฮกได้ มา น่ะได้ครับ อันนี้แฮกง่ายว่ะ แฮกเพื่อเปิด มีไอเทมพิเศษแน่นอน เรียบร้อยเหรอ นี่อะไรอะวิทยุ อ่ะเตรียมพร้อมกี่ตัว เฮ้ยไม่โดนหัว มา สวัสดี มันจริงเลย2ตัว โอ้โหแม่งดำปีเลย แสดงว่ามันต้องแบบ ไอ้นี่มาแน่ ขึ้นมานี่โอเค เอาปืนสั้นมา standby ไว้ก่อน ลูกซองไว้ฉุกเฉินนะครับ นี่เราออกมาข้างนอกแล้วเหรอ รอมานานเวลาเนี้ย เข้าได้โอเคดีมาก เฮีย หลอนชิบหาย นี่เราผ่าน chapter 2แล้วเหรอเพิ่งจะผ่าน โธ่เอ้ย ใช้เวลานานมากๆ นี่ chapter 3เลยเหรอ chapter 3แล้วใช่ไหมโอ้โห ตัดกลับมาที่ตูดใครวะ
It's killing me.
รีเวน
What the hell happened?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Still alive.
เรายังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ตายนะครับ นักบินแน่เลย
HQ. This is Raven. Do you copy?
ได้ยินไหม
Over.
นี่รีเวนนะ
Code 11. I say again.
โค้ด 11อีกครั้งโค้ด11ทุกคนเงียบ
Code 11. This is emergency. Shit. The radio's out.
บ้าเฮ้ย
With one disastrous move away from checkmate,
ไม่มีสัญญาณ
Damn that leaf.
An unexpected hand reached out.
นี่ไปสักคิ้วมาหรือเปล่าเนี่ย คิ้วเข้มเข้ม
A forgotten player would make their triumphant return to the game.
ตื่นมาท่ามกลาง โอ้โห
Just hope the Major's still alive.
มันตกจากข้างบนเลยนะ
Find a way to contact.
พระเจ้า โอ้โห เราน่าจะผ่าน chapter ของแซมแล้วมั้ง เนี่ย
Must be alive.
เชี่ยไม่ธรรมดาว่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ หาทางออกจากที่นี่ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ พักก่อนนะครับ ไปละ สวัสดีครับ